สุขสันต์วันเกิด นางฟ้าตระกูลพา โอ้แม่ชมงาม ย่ำกายมหาจันทรา ดูทุกคลิปทุกไลน์มอบหัวใจมาเต็มกำลัง เงาะบ่แม่นช่องดัง ก็ยังมาเบิ่งอยู่นอ วันเกิดปีนี้ ขอให้มีคนมาจีบเธอ อย่าเล่นตัวนะเออ เจอผู้ใดก็ลากเข้าป่าเอาซา ขอให้มีความสุขเสน่ห์ล้นทั้งกายวาจา 50 ขวบแล้วนะ ขอคุณป้า จงเน้นเจริญ สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday to you นะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ส่วนเงินทองนั้นรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยรวยรวยขึ้นไปอีกนะครับ เขาเจ้าตัวเขาไม่ให้เอ่ยชื่อนะครับ ก็เลยใบ้ให้ก็ได้ครับ อักษรย่อมอม้านะครับ อาชีพรับราชการนะครับ แต่ไม่ได้เป็นภารโรงนะครับ แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ หลากหลายธุรกิจมากเลย ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มหนูฟาร์มแมงสาบนะครับ ล่าสุดก็ไปเปิดสวนทุเรียนนะครับ เพราะเธอชอบกินทุเรียนมากนะครับ <laughs> ขอบคุณมากมายนะครับ ที่ผ่านมายินดีที่ได้รู้จักนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีเสมอมาเลยนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ปกปักคุ้มครองครอบครัวของมามนนะครับ มามนและครอบครัวนะครับ จงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงด้วยเถิดสาธุ
Happy birthday to you.
ฮิวิ